เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าไอ้เจ้าวงกลมสีเขียวๆสองอันเนี้ยคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกที่ปิดตา ที่ปิดจุก หูฟัง ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะมันคือ แผ่นรองแก้วอเนกประสงค์ส่งตรงจากโรงงานใช้ประโยชน์สูงสุดขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตร มีขอบยกขึ้นเพื่อกันน้ำทนความร้อนและเย็นได้ดี กันลื่นยืดหยุ่นสูง เช็ดทำความสะอาดง่าย ไม่ก่อให้เกิดเชื้อรา ไม่เป็นที่สะสมของแบคทีเรีย มีให้เลือกถึง 12 สีตามใจชอบและการใช้งาน ไม่ว่าจะใช้รองแก้วจริงๆจังๆ ใช้เป็นพร็อพรองแก้วในการถ่ายรูปในสถานที่ต่างๆ เห็นความแตกต่างไหม มีแผ่นรองแก้วแล้วมันดีขึ้นจริงๆ หรือจะใช้เป็นพร็อพถ่ายรูปเครื่องประดับแบบนี้ก็สวยดีเนอะว่าไหมขนาดเล็กพกพาง่ายพกพาไปที่ไหนก็ได้ แล้วจะไม่มีไว้ได้ยังไง ประโยชน์สารพัดขนาดนี้ กับแผ่นรองแก้วอเนกประสงค์ที่ทุกคนควรมีค่ะ